โอ้โหหน้าแบบนี้เหมือนพระพิฆเนศเลย นะครับ แต่งตรงหน้าหัวตรงหัวแบบนี้นะครับโอ้ดูดูดู ดูดูดู สวัสดีแม่ซีนะครับสวัสดีแม่ซียามเย็นนะครับ พ่อเลินก็กำลัง พาน้องจันเจ้าเดินเสร็จนะครับก็ พาน้องดาวมาอาบน้ำนะครับผม รับประกันแน่นอนนะครับน้องดาวอาบน้ำเช้าเย็นแน่นอนนะครับเที่ยงพร้อมตายพร้อมครับอาบทุกเวลานะครับ โอ้ย โอ้โหดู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 มากหลายนะครับน้ำนะ งายกแบบนี้นี่งายาวมากครับน้องดาวงาเริ่มยาวแล้วนะครับ ปึ๊บนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวน้องก็ <laughs> ไปเล่นดินเหมือนเดิมนะครับผม พอเลินอาบมานานแล้วครับผมกำลังมาถ่ายให้แม่ๆชมนะครับ เก็บลูกบอลไปด้วยครับปึ๊บ ดูนะครับจะเตะได้ไหมลูกรักบี้นะครับ พึ่งสองลูกรักบี้มันไม่กลมนะครับรอดูครับน้องดาวจะเตะได้หรือไม่นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ลูกมันบ่กลมบ่ถนัด <laughs> บ่ถนัด <laughs> ลูกมันไม่กลมนะครับ ลูกไม่กลมนะครับดูดูดูลูกที่แม่ซีเอามาให้นะครับ ต้องขอบคุณแม่ซีที่แฟนแม่ซีเป็นนักกีฬานะครับเอาลูกอันนี้มาให้นะ ฮึบ หนึ่ง สองอย่าเตะแห้งนะดาวโอ้โหดูท่าดูท่า ดูท่า ดูท่าครับ หนึ่งเตะโอ้โห ลูกมันไม่กลมโอ้เตะได้เบิดลูกนะครับ นี่นะครับน้องดาวจะได้พักผ่อนนะครับอาบน้ำเสร็จนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับวันนี้กลับมาจากแห่นะครับ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหดำเมี่ยมนะครับดำเมี่ยมเลยนะแม่ที โอ้เห็นตอนแลนไฟนี่นะครับน้องดาวนะครับ ของมักเพิ่นนะโอ้โหมักหลายมักหลายมักหลายโอ้มักหลายมักหลาย โอ้ยนะต่อกอดต่อครับแม่พีกอดต่อนะครับ สุดหล่อของเรานะครับ ก็ดูตัวใหญ่กว่าพอเลินเยอะแล้วนะครับแม่พีครับ แต่ก็ยัง ดูท้อง <laughs> ใครเองลืงเง่าวับนะครับท้องนะครับ ชึบชึบชึบ ท่าอะไรเนี่ยท่าอะไร ไอต่อสุดที่รักของเขานะครับเรียบร้อย ไม่เรียบร้อยน้องปอเก็บขยะน้องดาวนะครับตอนกลางวันนะครับผม มีคนอยากเข้ากล้องหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ อาบน้ำเสร็จก็ ทาแป้งนะครับน้องดาวครับทานะครับ ถึงจะชอบอาบน้ำแต่ก็ชอบทาแป้งบ่อยนะครับแม่เสียบ คันอาบเสร็จก็เกานะครับคันดูต่อสุดที่รักนะครับ ให้ดูน้องจันเจ้าดูพี่ดาวอยู่นู่นนะน้องจันเจ้าอยู่ตรงนู้นนะเห็นไหมครับแม่เสียบ เอาพุ่งเกาเอาพุ่งถูใหม่ครับ พุ่งถูต่อครับ โอ้โห หน้าขาวแล้ว อ้วนหันมานี่หน่อยเลยอ้วน ดาว มาดูนั่งครับโอ้ยนั่งครับนั่งครับโอ้ย โอ้ยนอนนอนนอนครับโอ้ยนอนนอนนอน อนุญาตนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนกล้องนอนนอนนอนดูอาบน้ำมาใหม่นะครับ อาบน้ำมาใหม่ก็นอนนะครับเกานะครับแม่สีครับ โอ้โหน่ารักมากครับโอ้โหน่ารักมากครับโอ้โห โอ้ยจะขั้นจากหนารักจากเสียวอย่างนอดาวน้องนะครับ ดูโอ้โหโอ้โห โอ้โหหน้าแบบนี้เหมือนพระพิฆเนศเลย นะครับ แต่งตรงหน้าหัวตรงหัวแบบนี้นะครับโอ้ดู โอ้ยนะครับ น่ารักมากนะครับหมูอ้วนของเรานะครับดู ครับแม่ซีครับ ท่านั่งนะครับ เฮ้ยอ้วน <laughs> อาบน้ำทุกวันอาบเสร็จก็จะประมาณนี้นะแม่สีก็ลงดินต่อทาแป้งต่อนะครับ ชบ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 โอ้โห น้องดาวมีความสุขหรือเปล่า นี่นะแม่สีครับ ครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ น้องดาวนะครับผม ดาวกันนี่เบิร์ดครับโอ้ยนะครับ นี่นะครับดูพี่เดือนของเรานะครับน้องดาวอาบน้ำเสร็จพี่เดือนก็กินน้ำนะแม่ซี เราก็จะโยนสายยางไปให้นะครับพี่เดือนก็จะคว้าเอานะครับอ๊บอ๊บอ๊บถึงไหม วันนี้พี่ปื้มโยนไกลนิดนึงนะแม่ซีครับนี่ ฮึบ นี่นะครับ กินแล้วครับแม่ซีเทิงกินเทิงโยกบาทนี่โอ้ยนะครับ หล่อเหมือนกันนะครับพี่เดือนก็หล่อเหมือนน้องดาวนะครับดูครับ พี่เดือนไม่ได้ตัวเล็กเลยนะไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ผอมนะแม่ซีดูดีๆนะครับ ดูจากโครงหน้าตรงนี้นะครับท้องนี่ มองทางตรงเนี่ยท้องอ้วนกว่าหน้านะครับแม่ซี โอ้ยนะครับ
ฟางถ่ายลายตรงไว้ให้พี่หน่อยฟาง ถ่ายลายตรงไว้ให้พี่หน่อยเร็ว
ครับ
สัก30 วิอ่ะ
นี่นะครับ เชิบเชิบดูนะเมื่อกี้ก็ตะโกนบอกให้น้องฟางถ่ายคลิปน้องดาวไว้ให้นะน้องดาวเล่นต่อนะบางที นอนเล่นนะครับ ถ้าพี่เดือนหันหลังแบบนี้ก็แสดงว่าอิ่มแล้วนะครับผม หลังจากพี่เดือนนะครับกินน้ำเสร็จ พี่เดือนก็จะเหมือนน้องดาวนะครับต้องเอาอะไรไปแลกนะครับกินน้ำเสร็จ แล้วก็จะโยนอ้อยให้เขาเขาก็จะปล่อยสายยางนะครับแม่ๆเพราะว่าเราเข้าใกล้พี่เดือนไม่ได้นะครับ เราก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับ โหอ้วนมากนะพี่เดือนตอนนี้เนี่ย ใครว่าผอมเนี่ยดูนะครับแม่พี่ครับอ้วนมากนะครับ กินอ้อยหล่อๆครับของโปรดเขานะครับส่วนแม่แป้งก็ได้กินเป็นที่เรียบร้อยนะครับแม่แป้งกินแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงหักไหม โอ้ยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศครับ บรรยากาศบ้านดาวนะครับยามค่ำคืนนะแม่ซีครับ นี่นะครับบรรยากาศบ้านดาวยามค่ำคืนนะครับ โอ้โห ดูครับได้หันมาทางนี้นะครับ เดินไปนี่ก็จะเป็นแม่แป้งกับน้องดาวนะครับโอ้ย ครับแม่ๆครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับโอ้โหจันเจ้าวิ่งหาแต่สระน้ำเลยครับ สวัสดีครับแม่ซีครับโอ้โห ดูครับดูครับสระไม่มีน้ำนะแม่ซีครับตอนกลางคืนนะ ดู นี่อยากเล่นน้ำก็ไม่มีน้ำบ๊ายบาย